สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ครูชื่อครูวัชเรศเพียสานะ วันนี้เราจะมา เรียนนะครับในรายวิชาภาษาไทยเรื่องศรศิลป์ไม่กินกันนะครับ ศรศิลป์ไม่กินกันนะ ที่มาของเรื่องนะครับ ศรศิลป์ไม่กินกันที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะ เป็นเนื้อเรื่องที่ยกมาจากบทละครนอกเรื่องชัยเชษฐ์ ตอนนารายณ์ทิเบตพบพ่อนะครับ ศรศิลป์ไม่กินกันเนี่ยถือว่าเป็น วรรณคดีนะครับที่เราจะได้เรียน นักเรียนบางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักวรรณคดีนะ วรรณคดีเนี่ยคือ การที่เรานำเอา เรื่องนะครับมาแต่งเป็นบทร้อยกองนะ บทร้อยกองเป็นยังไงเคยเรียนมาแล้ว มีคำที่สัมผัสกันนะครับ มีคำคล้องจองที่สัมผัสกันนะ แต่ว่าเขาแต่งให้มันเป็นเรื่องนะครับ อันนั้นแหละจะเรียกว่าวรรณคดีนะ เนื้อเรื่องที่ยกมาเนี่ยยกมาจากบทละครนอกนะครับ เรื่องชัยเชษฐ์นะ บทละครนอกนะ แตกต่างกันยังไงกับบทละครใน บทละครนอกคือละครที่ใช้ ผู้ชายเล่นก็ได้ผู้หญิงเล่นก็ได้นะครับ บทละครนอก แต่ว่าบทละครในเนี่ยละครใน จะเป็นผู้หญิงเล่นนะ ถ้าเขาบอกว่าบทละครในเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเล่น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่อยู่ในวังนะครับ เขาใช้แสดงในวังนะ คนที่อยู่ในวังเนี่ย ผู้ชายนะ นอกจากทหารแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับ บทละครนอกเนี่ยเป็นละครที่เล่นนอกวังนะ ฉะนั้นผู้ชายจึง สามารถแสดงได้นะครับ ผู้หญิงสามารถแสดงได้นะ อันนี้คือบทละครนอกนะครับ เรื่องชัยเชษฐ์นะ ตอนนารายณ์ทิเบตพบพ่อ ซึ่งชัยเชษฐ์เนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านนะครับ ที่เล่าต่อกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นเป็นบทละครนอกเพื่อใช้ในการแสดง ประวัติผู้แต่งนะครับ ประวัติผู้แต่ง ผู้แต่งคือพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ รัชกาลที่สอง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระราชนิพนธ์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีที่มาจากนิทานพื้นบ้านในสมัยอยุธยานะ ชัยเชษฐ์ ก็คือเขาเล่าต่อมาแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ แต่เพิ่งที่จะนำเอามาพระราชนิพนธ์เป็นบทละครเพื่อใช้ในการแสดงเนี่ยตอนสมัยอะไร สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ก็คือสมัยที่เราอยู่ในปัจจุบันนะ แต่เป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ คือรัชกาลที่สองนะ นักเรียนพอจะรู้ที่มาแล้วก็ประวัติของผู้แต่งแล้วนะครับ ลองไปชมเรื่องย่อได้เลยนะครับ
เหมีย อืมข้ารู้แล้ว เจ้าเหมียวน้อย เรามาช่วยเจ้านายของเจ้าแล้ว เอาอย่างนี้นะ เราจะช่วยดูเจ้านายน้อยเจ้าไว้ เจ้ารีบไปบอกนางสุวินชาเถอะ
มีอะไรเหรอสีเทา สีเทา เจ้ากำลังจะบอกอะไรฉัน ไปไหนนะเจ้าสีเทา อะไร มีอะไรอยู่ใต้นี้งั้นเหรอ สีเทา ได้ได้ เราช่วยเจ้าขุดเอง
นางสุวินชาช่วยนางแมวขุดดินที่ใต้ต้นไทรไม่นานก็พบหีบใบหนึ่ง เมื่อเปิดออกดูก็พบเด็กทารกพร้อมด้วยพระขรรค์และธนู นางสุวินชาแปลกใจมากแต่ก็รู้สึกได้ว่านี่เป็นลูกของตน
นี่มันทารกนี่ อืม เด็กน้อยคนนี้ เรารู้สึกรักขึ้นมาอย่างประหลาด
ชวบ
ท่านเทวดา
นั่นน่ะคือลูกของเจ้า ที่ถูกคนใจร้ายนำมาฝังไว้ แล้วเอาท่อนไม้ไปแทน
โธ่ ลูกจ๋า ไม่น่าเลยอะ คนพวกนั้นใจร้ายนัก ขอบคุณท่านเทวดามากนะเจ้าคะ ที่ช่วยลูกของเราไว้
ไม่เป็นไร เรามีหน้าที่ดูแลคนดี เจ้าพาลูกเจ้ากลับบ้านเมืองไปซะ เจ้าหมดเคราะห์กรรมแล้ว
เจ้าค่ะ ขอบใจเจ้าเหมือนกันนะ เดินทางกันเถอะ
นางสุวินชาพากุมารน้อยและนางแมวเดินทางกลับเมืองสิงหน และเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง ท้าวสิงหนกริ้วมากเตรียมจะยกทัพไปรบกับเมืองเหมันทันที
ทหาร
อย่าเพคะเสด็จพ่อ ทรงรอก่อน ลูกไม่ถือโทษโกรธพระชายเชษฐ์หรอกเพคะ
เขาทำกับลูกของพ่อขนาดนี้ เจ้ายังไม่คิดถือโทษอีกเหรอ
นี่เป็นผลกรรมของลูกเอง ก่อนหน้านี้ ลูกเคยเลี้ยงจระเข้ไว้ บังเอิญจระเข้หลุดไปเที่ยวไล่กัดผู้คน ทำให้บาปนั้นติดตามตัวลูกมา ลูกจึงต้องมาใช้กรรมในครั้งนี้ ท่านพ่ออย่าโกรธพระชายเชษฐ์เลย เป็นเพราะสนมที่โกรธแค้นลูกมากกว่า
แต่ทำอย่างนี้มันไม่ถูก ก่อนนี้พระชัยเชษฐ์สัญญาว่าจะดูแลเจ้าอย่างดี แต่กลับขับไสไล่ส่งเหมือนไม่มีพ่อแม่ ไม่เห็นแก่หน้าเราเลย
แต่ยังไงซะ เขาก็เป็นบิดาของกุมารน้อยนี้ เสด็จพ่ออภัยให้เถอะเพคะ
เจ้าช่างมีจิตใจดีเหลือเกิน พอเห็นแก่ที่เจ้าขอร้องนะ จะละเว้นไว้สักครั้งก็ได้
ขอบพระทัยเพคะ
ส่วนหลานปู่ พ่อจะตั้งชื่อให้เอง ให้ชื่อ ชื่อ พระนารายณ์ทิเบตก็แล้วกัน
ขอบพระทัยเพคะ
เวลาผ่านไปเจ็ดปี ท้าวกันมึกก็ทรงฝันประหลาดว่าพระองค์ทรงเล่นหยอกล้ออยู่กับพระโอรสองค์หนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นมาก็ทรงเฝ้านึกคิดถึงเรื่องในอดีต และเรียกปุโรหิตพราหมณ์มาตรวจดวงชะตาอีกครั้ง
เรื่องนี้มันชักไม่ชอบมาพากลซะแล้ว พักนี้ข้าฝันประหลาดบ่อยๆ
เรื่องก็ผ่านมาหลายปีแล้ว พระองค์ยังไม่ทรงเลิกคิดอีกเหรอ
เราอดคิดไม่ได้ ท่านช่วยตรวจดูดวงชะตาทีสิ
ได้พระเจ้าค่ะ สองสองบวกสองเป็นสี่สองสี่แปดโอ้โหข่าวดีพระเจ้าค่ะ
ว่าอย่างไงล่ะท่าน
ตามดวงแล้วพระกุมารยังมีชีวิตอยู่ ในดวงยังบอกอีกว่าพระกุมารที่เกิดมาจะเป็นผู้มีบุญและได้พระโอรสด้วยนะพระเจ้าค่ะ
อืม
ตามนี้เป็นดวงของมนุษย์ทั้งหมด ไม่มีดวงท่อนไม้เลยนะพระเจ้าค่ะ <laughs> มาได้ยังไงเออเออแต่ไหนกลับกลายเป็นท่อนไม้ไปได้ข้าพุทธเจ้างงไปหมดแล้ว
นี่ท่านเช็คดีแล้วใช่ไหม
confirm พระเจ้าค่ะ
อืม เราเชื่อท่าน เพราะท่านไม่เคยดูดวงผิดเลย เราเชื่อว่าหลานเราต้องไม่ใช่ท่อนไม้แน่ ส่วนลูกเราก็ใจร้อน ไล่นางออกจากวังโดยไม่สอบถาม ถึงคราว เราจะต้องเค้นเอาความจริงมาให้ได้ ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ไปตามตัวนางสนมทั้งเจ็ด และลูกเรามาพบเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
ที่เรียกพวกเจ้ามาวันนี้ เพราะเรายังติดใจเรื่องของลูกนางสุวินชา เพราะในวันที่นางคลอด มีแต่พวกเจ้าเท่านั้นที่ทำคลอด เราจะขอถามพวกเจ้าดีๆก่อนว่า พวกเจ้าโกหกเราหรือไม่ หรือใส่ร้ายนางหรือไม่ เพราะเราไม่เชื่อว่า นางจะคลอดลูกออกมาเป็นท่อนไม้
จริงเพคะ พวกเราเห็นกันหมดทุกคนเลย
แน่ใจนะ
อืมอืม
ถ้าอย่างนั้น เจ้าดื่มน้ำสาบาน หากเจ้าทั้งหมดโกหก จะมีอันเป็นไปทันที
เจ้าก่อนสิข้าไว้ทีหลังก็ได้
เจ้าเป็นตัวต้นคิดอ่ะเจ้าก่อนสิ
พวกเจ้ากำลังโกหกเราใช่ไหม ยอมรับมาซะดีๆ
เออ
เจ้าเลวมาก งั้นที่พวกเจ้าให้เราออกไปคล้องช้างเผือก ก็เป็นแผนของพวกเจ้าอีกใช่ไหม แล้วยังบังอาจสับเปลี่ยนลูกเราอีก บอกมานะว่าเจ้าเอาลูกของเราไปไว้ที่ไหนบอกมา
เพคะ คือว่าหม่อมฉันเอาไปฝังไว้ที่ใต้ต้นไทรเพคะ
ฮะ นี่เจ้า ข้าจะกลับมาหักคอเจ้า
ทหาร เอานางสนมพวกนี้ไปขังไว้
พระเจ้าค่ะ
พระชัยเชษฐ์รีบไปยังต้นไทรด้วยความกังวล และก็ได้พบกับหลุมอันว่างเปล่าเทวดาจึงบอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระชัยเชษฐ์ฟัง
นางมาเอาทารกไปแล้ว ลูกเจ้าปลอดภัย รีบตามนางไปเถอะ
ขอบพระคุณท่านมาก เราจะรีบออกตามหานางทันที
พระชัยเชษฐ์เดินทางออกตามหานางสุวินชาด้วยความร้อนรนและสำนึกผิดในความใจร้อนของตน ฝ่ายพระนารายณ์ทิเบศมีอายุครบเจ็ดปี วันหนึ่งมีเหตุให้จิตใจนึกถึงพระบิดาจึงถามนางสุวินชาว่าพระบิดาของตนคือใคร นางสุวินชาจึงบอกพระโอรสว่าท้าวสิงหนคือพระบิดาของตน แปลกจังเลยพระเจ้าค่ะ ลูกรู้สึกว่าท้าวสิงหนไม่ใช่พระบิดาของลูก ลูกคิดถึงเสด็จพ่อ
ก็แม่บอกเจ้าแล้วไง ว่าท้าวสิงหนคือพระบิดาของเจ้าใครกันอีกล่ะที่จะมาเป็นบิดาของเจ้าน่ะ
ไม่รู้พระเจ้าค่ะแต่ลูกรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
แปลกจริง ทำไมเราก็รู้สึกคิดถึงพระชัยเชษฐ์ขึ้นมาเหมือนกันนะ หรือว่าพระองค์จะออกตามหาเรา เอางี้นะวันนี้เราออกไปเที่ยวป่าล่าสัตว์กันดีไหมลูกลูกจะได้ไม่เบื่อไง
จริงนะพระเจ้าค่ะดีจังเลยข้าพุทธเจ้าจะจับเสือตัวโตๆให้ได้ อืมเป็นไง ลูกเก่งไหมพระเจ้าค่ะ
เก่งมากเลยลูก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสียงดังมาจากทางนี้นี่ ลูกพ่อ
ใครกันนะมาเรียกเราว่าลูก
เจ้าจริงๆด้วย เราขอโทษที่ทอดทิ้งเจ้า ลูกพ่อ เจ้าเหมือนพ่อเหลือเกิน นี่ กินอะไรอยู่อ่ะ ขอพ่อกินบ้างได้ไหม
ไม่ได้เจ้าเป็นใครถอยออกไปนะ
เราคือพระบิดาของเจ้าไง
ไม่จริงเสด็จแม่บอกว่าท้าวสิงหนเป็นพระบิดาของเราท่านเป็นใครบังอาจนักอย่างนี้ต้องสั่งสอนหน่อยแล้ว พระชัยเชษฐ์เห็นพระกุมารแผลงศรออกมาทำร้าย พระองค์จึงทรงแผลงศรออกไปบ้าง แต่ปรากฏว่าศรของพระนารายณ์ทิเบศกลายเป็นดอกไม้ ศรของพระชัยเชษฐ์กลายเป็นขนมนมเนย เมื่อเป็นดังนั้น พระนารายณ์ทิเบศจึงยอมเชื่อว่าพระชัยเชษฐ์เป็นพระบิดาของพระองค์
ศรของเรากลายเป็นขนมทั้งหมด นั่นหมายความว่าไม่ต้องการให้เราทำร้ายลูกของเรา เจ้าเชื่อหรือยังว่าเราคือบิดาของเจ้านะ
เสด็จแม่ เขาคือใครพระเจ้าค่ะ จู่ๆมาตู่ว่าเป็นเสด็จพ่อของลูกอะ
แม่ไม่ได้บอกความจริงกับลูกนะจ๊ะเนี่ยแหละคือพระบิดาของลูก ธรรมรงค์วงนี้คือแหวนที่พระบิดาเจ้าให้ไว้ซึ่งก็คือคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเจ้านั่นแหละ
เราขอโทษ ที่เราทอดทิ้งเจ้า เพราะความใจร้อนของเราแท้ๆ
มันเป็นเวรกรรมของหม่อมฉันเองพระองค์อย่าทรงโทษตัวเองเลยเพคะ
เรื่องอะไรกันเหรอพระเจ้าค่ะ
แม่ของเจ้าน่ะถูกสนมของพ่อใส่ร้าย กว่าพ่อจะรู้ความจริงก็ต้องทำให้แม่ของเจ้าอยู่ในความทุกข์มาตลอด วันนี้ พ่อมารับเจ้าและชายาของเราไปอยู่ด้วยกัน กลับไปกับพ่อเถอะนะ พ่อสัญญาว่าต่อไปนี้ พ่อจะเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดี ไม่เชื่อใครนอกจากเจ้าอีกแล้ว
หม่อมฉันไม่เคยนึกโกรธพระองค์เลยยังคงรอพระองค์มารับหม่อมฉันอยู่ตลอดแต่พระองค์ต้องเข้าเฝ้าเสด็จพ่อก่อนนะเพคะ พระองค์ทรงไม่พอพระทัยเสด็จพี่มาก
อืม เราจะรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดเอง
พระชัยเชษฐ์นำพระโอรสและนางสุวินชาเข้าเฝ้าท้าวสิงหนเพื่อขออภัยโทษ และขออนุญาตพานางและพระโอรสกลับไปยังเมืองเหมันด้วยกัน
คราวที่แล้วเจ้าสัญญากับเราว่า เจ้าจะดูแลลูกเราเป็นอย่างดี มาคราวนี้เจ้าก็พูดเหมือนเดิม
เออเป็นเพราะข้าพุทธเจ้าหูเบา ไม่มีสติไตร่ตรองให้ดี ข้าพุทธเจ้าสัญญาว่าจะไม่ทำให้นางเสียใจอีกเลยพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะ เราจะถือว่าเป็นโชคชะตากันแล้วกัน ต่อไปขอให้เจ้าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันด้วยเหตุผล อย่าใจร้อน เราขอฝากหลานและลูกของเราด้วยกันแล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
จากนั้นพระชัยเชษฐ์ก็ได้พานางสุวินชาและพระนารายณ์ทิเบศกลับไปยังเมืองเหมันและครองรักด้วยกันอย่างมีความสุขสืบมา
เหมียวจบไปแล้วนะคะน้องๆนิทานเรื่องพระชัยเชษฐ์นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดกับเราหลายเรื่องเลยนะคะอย่างข้อแรกจะเห็นได้ว่านางจำปาทองเอาจระเข้มาเลี้ยงไว้พอโตขึ้นมามันก็มีนิสัยดุร้ายตามธรรมชาติของมันจึงเป็นข้อคิดให้เราได้ว่าการอุปการะคนพาลตัวเราเองนั่นแหละที่จะได้รับความเดือดร้อน ข้อคิดที่สองเราจะเห็นว่านางสนมเหล่านั้นมีจิตใจริษยาเที่ยวจองเวรเป็นเหตุให้พวกนางต้องได้รับผลกรรมที่นางก่อไว้จากความริษยาอาฆาตของตน ข้อคิดที่สาม สอนให้เรารู้ว่าอย่าเป็นคนหูเบา ก่อนเชื่ออะไรควรคิดพิจารณาให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายได้ อย่างเช่นพระชัยเชษฐ์หูเบาเชื่อพระสนมจนเป็นเหตุให้ต้องพรากลูกพรากพระชายาไป ดังนั้นเราจะเชื่อสิ่งใด ควรฟังเหตุผลให้รอบคอบ อย่าเชื่อเพียงด้านเดียวอย่างนี้แล้วเราก็จะตัดสินใจผิดพลาดน้อยที่สุด จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานที่ให้ข้อคิดและความสนุกสนาน
หลังจากที่เรา ได้ไปชมเรื่องย่อในเรื่อง ศรศิลป์ไม่กินกันแล้วนะครับ คาบหน้าครูจะนำเอา คำศัพท์นะที่อยู่ในเรื่องศรศิลป์ไม่กินกันนะครับมาให้นักเรียนได้ศึกษาสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการเรียนการสอนไว้แค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ